สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับซึ่งมีส่วนสัมพันธ์นะครับกันนะยังหลีกเลี่ยงไม่ได้นะวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับว่าอะไรเสี่ยงใหญ่กว่ากันนะในขณะนี้นะครับเรื่องราวในโลกเนี่ยอะไรเสี่ยงใหญ่กว่ากันระหว่าง การปรับขึ้นนะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะของธนาคารกลางสหรัฐนะครับกับกรณีรัสเซีย นะจะบุกยูเครนหรือไม่นะครับแล้วก็มาดูว่าราคาทองคำเนี่ยนะมันตอบปัญหานี้อย่างไรนะครับ ก็ขณะนี้ต้องบอกว่าทั่วโลกจับตาดูเพราะว่ามันมีข่าวใหญ่นะสองข่าวซึ่งเกิดขึ้นใกล้ๆกันใกล้เคียงกันนะก็คือข่าวชิ้นแรกก็คือเรื่องของการประชุม FOMC หรือคณะกรรมการนโยบายทางการเงินนะครับของธนาคารกลางสหรัฐนะว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วสุดเมื่อไหร่จะปรับขึ้นเท่าไหร่ก็มีการคาดหมายกันไปต่างๆนานาของนักวิเคราะห์ต่างประเทศ อาจจะปรับขึ้นมากกว่า4ครั้งเป็น5ครั้งหรือไม่และจะปรับขึ้น 0.50% ไหมในเดือนมีนาคม65เนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นไปได้หมด นะก็ไม่อยากจะตัดประเด็นใดประเด็นใดหนึ่งนะ คือต้องบอกว่าในขณะนี้ปัญหาเงินเฟ้อนะข้าวของในสหรัฐอ่ะนะค่าเงินกระดาษอ่ะมันลดค่าลงข้าวของแพงเนี่ยมันเกิดขึ้นมา9เดือนกว่าแล้ว นะจากที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับคุณเจอโรม พาวเวลบอกว่าเป็น transitory อ่ะเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวตั้งแต่ช่วงเมษายนพฤษภาคมมิถุนายน นะปีที่แล้ว64นะก็พูดมาตลอดว่าเป็น transitory ชั่วคราวก็ไม่ทำอะไรนะเดี๋ยวมันจะหายไปเองนะจาก base effect นะผลกระทบฐานนะที่มันต่ำในช่วงปี 2020 นะเดี๋ยวพอเข้าสู่ไตรมาส 3เนี่ยมันก็จะหายไปเองนะครับแต่ว่าการมันไม่เป็นเช่นนั้นนะพอเข้ามาถึง ปลายปีที่แล้วนะประธานเฟดก็ออกมายอมรับนะว่าคาดการณ์ผิดคำนวณผิด นะเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อเนี่ยมัน ไม่เรียกว่าชั่วคราวนะยกเลิกคำว่าชั่วคราวไปแล้วกันนะยกเลิกคำว่า transitory ไป ก็จะตั้งหน้าตั้งตาสู้กับเงินเฟ้อแล้วล่ะนะโดยการที่ นะจะลด QE ลงนะเร่งทำ taper ก็คือลดการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินนะพวกพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วก็พันธบัตรเอกชนนะ Mortgage Backed Security อ่ะ เพราะเงินเฟ้อมันพุ่งสูงไม่หยุดเลยนะตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนคือมันขึ้นมาเรื่อยอ่ะตั้งแต่ประมาณ 4% กว่าๆขึ้นมา 5% 6% ไปถึง 7% น่ะในธันวาคม 64 สูงสุดในรอบ 40 ปี คือไม่สู้เงินเฟ้อก็ไม่ได้ละเพราะว่ามันไม่ยอมลง นะต้องยอมรับ นะมันอาจจะเป็นเงินเฟ้อที่ยาวนานนะเขาเลยไม่ใช้คำว่า transitory มันดูขัดแย้งนะผู้คนสับสน เพราะฉะนั้นคนอเมริกันนะโดนเงินเฟ้อมาแล้วนะ9เดือน นะต้องอยู่ในภาวะที่ ค่าเงินมันด้อยค่าลงอ่ะเงินมันซื้อของได้น้อยลงนะข้าวของสินค้าราคาแพงขึ้นอาหารการกินแพงขึ้น สินค้าอุปโภคบริโภคของใช้จำเป็นมันแพงขึ้น คือมันเกิดขึ้นมาแล้ว9เดือนนึกภาพออกไหมครับคือ ถ้าไม่สู้กับเงินเฟ้อเนี่ยก็มันไม่ลงอ่ะนะวิธีการสู้กับเงินเฟ้อก็คือ ต้องลด QE แล้วนะแล้วก็ เตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นปี 2023 อ่ะก็เปลี่ยนมาขึ้น ปลายปี 2022 จนสุดท้ายเนี่ยมาขึ้นเร็วสุดเนี่ยนะในมีนาคม เนี่ย65เนี่ยนะ2022เนี่ย นะเพราะฉะนั้นคนอเมริกันอยู่ในภาวะไอ้กบต้มเนี่ยมา9เดือนกว่าแล้วนะคนไทยเพิ่งโดนเดือนกว่านี้ร้องโอ้ยกันเลยใช่ไหม โดนมาแล้วนะตั้งแต่ยังรู้สึกชิลๆสบายๆเนี่ยเริ่มที่จะร้อนแล้วนะเหมือนคนอเมริกันเนี่ย9เดือนเนี่ยเข้าเดือนที่10แล้ว นะโดน อบในความร้อนเนี่ยนะกลายเป็นกบต้มนะกำลังจะหมดสภาพหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นคือถ้าไม่เร่งแก้ไขเงินเฟ้อก็เป็นปัญหาหนึ่งที่สำคัญ นะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นความเสี่ยง ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพราะว่ามันจะมีผลกับตลาดการเงิน อาจทำให้ตลาดการเงิน crash ได้นะตลาดหุ้น crash ได้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของกรณีรัสเซียนะที่ มีปัญหากับยูเครนเนื่องจากรัสเซียไม่ต้องการให้สหรัฐและเนโต้เนี่ยรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนะของเนโต้นะไม่ต้องการให้สหรัฐ แล้วก็เนโต้เนี่ยเอาอาวุธมาประจำในยูเครนนะไม่ต้องการให้ สหรัฐและเนโต้เนี่ยขยายไปทางตะวันออกนะของทาง ยุโรปตะวันออกนะก็เลยส่งกองทัพเป็นแสนนายนะไปประชิดชายแดนยูเครนอ่ะ แสนนายนะฮะขนอาวุธอุปกรณ์หนักไป ตั้งแคมป์ตั้งค่ายกันเลย นะเพราะฉะนั้นในตะวันตกอะไรเนี่ยนะก็พากันหวาดระแวง นะทางรัสเซียบอกว่าไม่ได้บุกนะเอาไปตั้งไว้เฉยๆ มันเป็นพรมแดนของตัวเองอ่ะนะจะไปตั้งไว้นะเพราะว่ากลัวเดี๋ยว สหรัฐกับเนโต้รับยูเครนก็เป็นสมาชิกอ่ะเอาอาวุธมาประจำนะรัสเซียก็เลยเอาทหารพออาวุธอุปกรณ์เนี่ยนะแสนนายไปประจำอยู่ แล้วประธานาธิบดีปูตินก็ขีดเส้นแดงนะว่า คือให้สหรัฐและเนโต้เนี่ยอย่ารับยูเครนเป็นสมาชิกและอย่าขยายไปทางตะวันออกนะมาจ่อธรณีประตูหน้าบ้านรัสเซีย รัสเซียก็ประชุมกับกลาโหมประชุมกับนายทหารประชุม ออกทางสื่อนะพูดกระจายข่าวไปทั่วประเทศอ่ะ นะเพราะฉะนั้น ในกรณีนี้มันก็เป็นข่าวนะให้นักลงทุนผู้คนน่ะก็เกิดความเรียกว่าหวาดกลัวนะหรือว่ารู้สึกมันไม่มีเสถียรภาพอะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะถ้าเกิดรัสเซียบุกยูเครนจริงแล้วสหรัฐกับเนโตจะทำอย่างไรจะปะทะกันไหมทางการทหาร นะเพราะว่าตอนนี้รัสเซียนะก็ขีดเส้นแดงนะก็ยื่นคำขาดให้สหรัฐนะว่าถ้า นะสหรัฐเนี่ยทำเป็นสัญญามานะเป็นลายลักษณ์อักษรนะว่าจะไม่ รับ ยูเครนเป็นสมาชิกของเนโตไม่ขยายไปทางตะวันออกเนี่ยนะก็จบ แต่ดูเหมือนสหรัฐกับเนโตไม่ยอมก็ส่งทหารเข้ามาอีกหลายพันนายเข้ามาในแถบ พันธมิตรของเนโตนี่แหละ นะ ก็มีโอกาสที่จะเผชิญหน้ากันนะครับแต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย นะคงไม่น่าจะเผชิญหน้านะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะเวลามันก็ไล่เลี่ยกับการที่ธนาคารกลางสหรัฐนะจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือไม่จะถี่มากน้อยเท่าไหร่ก็เลยเป็นประเด็นไงถามว่าอะไรเสี่ยงระหว่างกัน ระหว่าง2เรื่องนี้นะครับ นะเพราะว่าถ้าเชื่อว่านะสหรัฐและเนโต้เนี่ยถอยนะไม่เอายูเครนนะเป็นสมาชิกก็จบ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเอา ยูเครนเป็นสมาชิกหรือไม่ยอมรับข้อเสนอรัสเซียรัสเซียก็จะบุกนะบุกเข้าไปในยูเครนนะก็น่าจะเป็นความเสียเปรียบ ของทางสหรัฐและเนโตเองก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดสงครามถ้ารัสเซียบุกเข้าไปยูเครนเองก็เข้าใจว่าสหรัฐและเนโตนะก็คงไม่ได้เอาทหารเข้าไปรบกับรัสเซียในยูเครนนะครับเพราะว่ายูเครนยังไม่ใช่สมาชิกของเนโตนะแต่ก็คงอึ้งนะ เอาเป็นว่าประเด็นนี้นะครับมันจะมีผลอย่างไรมาวิเคราะห์ผลกันดีกว่านะถ้าเกิดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะของสหรัฐจะมีผลกับตลาดการเงินตลาดหุ้นโดยตรง เพราะว่ามันมีผลในการที่ตลาดทุนตลาดหุ้นมันสูงเพราะว่า QE นะเพราะฉะนั้นการเอา ตลาด เอา QE ออกไปนะขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลกับตลาดการเงินมันเป็นต้นทุน ของเศรษฐกิจนะก็ทำให้เกิดตลาด crash ได้ นะตลาดหุ้น crash ได้นะหรือเศรษฐกิจ crash ได้อันนี้มองในแง่ของนโยบายทางการเงินแต่ถ้าเกิดในเรื่องของรัสเซียบุกยูเครนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเสถียรภาพ ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกซึ่งมันกระทบกับเรื่องของการผลิตน้ำมันนะถ้ามันเกิดสงครามขึ้นจริงน้ำมันก็พุ่งสูงซึ่งก็ส่งผลกับเงินเฟ้อเหมือนกัน แล้วก็ส่งผลกับเศรษฐกิจ ที่ชะลอตัวอยู่แล้วชะลอตัวหนักก็อีกเหมือนกันนะซึ่งก็จะส่งผลลบกับเงินเฟ้อเหมือนกันก็แบบว่าก็มีผลอยู่เหมือนกันนะถ้ารัสเซียบุกยูเครนจริงเนื่องจากว่าข้อตกลงกันตกลงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ดูที่ราคาทองคำซึ่งราคาทองคำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการที่ธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือกรณีที่ ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียสหรัฐกับเนโต้เนี่ยมันจะเป็นบวกต่อทองคำเพราะทองคำมันชอบ ความไม่มีเสถียรภาพ เพราะทองคำมันเป็นตัว real safe haven นะเป็นหลุมหลบภัยตัวจริงในยามที่มันไม่มีเสถียรภาพอะไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจการเงินความผันผวนในตลาดทุนตลาดหุ้นหรือแม้แต่ในทางภูมิรัฐศาสตร์โลกเกิดสงครามขึ้นจริงๆนะครับ มันถามว่าอะไรเสี่ยงใหญ่กว่ากันระหว่างการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายกับกรณีรัสเซียจะบุกยูเครนนะก็ต้องบอกว่า ก็มีความเสี่ยงทั้งคู่แต่อันนึงมันเสี่ยงทางด้านตลาดการเงินมากกว่าอีกอันนึงมันเสี่ยงทางเศรษฐกิจแล้วความปลอดภัยของโลกนั่นเองนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek 5.0 นะครับกลุ่มปิดพูดคุยทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างเข้มข้นกว้างขวางนะครับสามารถสมัครเข้าได้โดยการส่งรายละเอียดชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพนั้นนะครับสมัครเข้ามาในอีเมลได้ผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ